ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่ชื่อเอวันนี้วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ทางโครงการ The Home Asset หนองใหญ่นะครับ ประกาศนะครับโปรโมชั่น เดือนพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้นะโปรโมชั่น นะครับมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือก นะโปรโมชั่นแรกก็คือในเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์ จัดเต็มนะครับ พร้อมเข้าอยู่นะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ1แอร์2ตัวนะครับ อันที่2นะครับก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่องนะครับ อันที่3นะครับเตียงนอนพร้อมที่นอนนะครับ2ชุดนะครับ อันที่ 4 ก็เป็นปั๊มน้ำบวกถังน้ำนะครับ อันที่ 5 ก็จะเป็นผ้าม่าน นะครับ อันที่ 6 เป็นชุดรับแขกนะครับ อันที่ 7 ก็จะเป็นในเรื่องของโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็ประตูสแตนเลสรั้วด้วยนะครับรั้วสแตนเลสนี่เราก็แถมให้นะครับกับ ทางคุณลูกค้าด้วยนะครับที่จองภายในเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวนะครับ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หรือ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเอาให้เป็นในเรื่องของ เป็นเงินสดนะครับถ้าเป็นไทยขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเรามีส่วนลดให้ 200,000 บาท นะครับถ้าเป็นไทย3ห้องนอน 2 ห้องน้ำก็จะเป็นไทยเนี่ยนะครับ เรามีส่วนลดให้อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันนะครับหรืออีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือในเรื่องของโอนคนละครึ่งนะครับแล้วก็ โครงการช่วยผ่อนให้อยู่ฟรี 6 เดือนนะครับหรือโครงการช่วยผ่อนคนละครึ่งนะครับ1 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับให้กับ คุณลูกค้านะครับที่จับจองนะครับในและทำสัญญานะครับกู้แบงก์ผ่านนะครับ กับโครงการของเรานะครับบ้านเดี่ยวนะครับโครงการ The Home Asset หนองใหญ่นะครับ ก็ รีบโทรมานะครับ หรือรีบทักทายเข้ามานะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ